ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นคนที่โชคดีในเรื่องของความรัก ฉันอนุญาตให้เจอปาฏิหาริย์ในความรักแท้ ฉันอนุญาตให้พบเจอคู่ที่แสนดี และประเสริฐ ตรงตามที่ฉันปรารถนาทุกประการ เป็นคนรักที่มาส่งเสริมทางจิตวิญญาณ และพัฒนาจิตวิญญาณของกันและกัน ให้สูงขึ้น ทันทีที่เราได้พบเจอกัน เราจะจำกันได้ในทันที เราจะมีแรงดึงดูดต่อกันมหาศาล เขาเป็นคนชัดเจนมาก พูดความจริงกับฉันในทุกๆเรื่อง จริงจังและจริงใจกับฉันเสมอ เขาโสดสนิท เพราะเขาเกิดมาเพื่อรอเจอฉัน เพื่อสร้างครอบครัวไปกับฉัน เพื่อสร้างอนาคตครอบครัวไปกับฉัน เพื่อรักฉัน จูงมือกันไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกัน เราคือคู่รักที่เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันในทุกๆเรื่อง พูดคุยกันได้ในทุกๆเรื่อง เป็นที่ปรึกษาที่ดีซึ่งกันและกัน เป็นคำตอบทุกคำถามของกันและกัน ซื่อสัตย์ต่อกันทั้งต่อหน้าและลับหลัง ให้อภัยกันได้ในทุกๆเรื่อง อยู่ด้วยกันก็มีแต่เสียงหัวเราะให้กันเสมอ มีแต่ความสุข สนุกสนาน ร่าเริง สดใส เบิกบาน เราคือคนรัก คือเพื่อน เป็นครอบครัวที่อบอุ่น ซึ่งกันและกัน เราให้เกียรติซึ่งกันและกันเสมอ ครอบครัวของเราทั้งคู่ก็เข้ากันได้ดี ยิ่งเราอยู่ด้วยกัน เราก็ยิ่งรักกันมาก มากขึ้น ทุกวัน ทุกวัน ยิ่งเราอยู่ด้วยกัน เราก็มีแต่ความมั่งคั่ง ร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ ประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน อย่างมีปาฏิหาริย์ เขาเป็นคนหน้าตาดี หุ่นดี ผิว สวย สะอาด สะอ้าน แต่งตัวดี กลิ่นกายหอม กลิ่นปากหอม ฟันขาว สวย สะอาด ผมสวย ดกดำ เซ็กซี่ มีเสน่ห์ ชอบออกกำลังกาย สุขภาพแข็งแรง ภูมิคุ้มกันสุดยอด และดีเยี่ยม พูดจาดี มีเสน่ห์ อารมณ์ดี สนุกสนาน จิตใจดี มีศีลธรรม มีความรับผิดชอบ รักครอบครัว เป็นคนรักเดียวใจเดียว เป็นคนมีไฟ มีพลัง เป็นคนเข้มแข็ง และอ่อนโยน เป็นคนน่ารัก และขี้อ้อน เป็นคนโรแมนติก และอบอุ่น เป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย เอาใจใส่ และใส่ใจในทุกๆเรื่อง เขาเป็นคนเก่ง ฉลาด มีสติ มีปัญญา และเป็นคนขยัน เราเป็นคู่รักที่มีศีลเสมอกัน เราเป็นคู่รักที่เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณที่สูงส่ง เป็นคู่รักที่จักรวาลประทานพรให้เรามาครองคู่กัน ขอบคุณคนรักที่แสนดี ขอบคุณคนรักที่สุดแสนจะประเสริฐของฉัน ขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ขอบคุณที่มามอบความรักและความสุขให้กับฉัน ฉันเชื่อในปาฏิหาริย์จากรักแท้ และฉันเชื่อในจักรวาล ฉันเชื่อพลังงานในตัวของฉัน ปาฏิหาริย์จากรักแท้ได้เกิดขึ้นกับฉันแล้ว จักรวาลเปิดทางให้เรามาพบเจอกันแล้ว จักรวาลก็เปิดทางให้เราได้คบกัน ได้ครองคู่กัน ได้รักกันแล้ว ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณปาฏิหาริย์ ขอบคุณโชคชะตา ขอบคุณพรหมลิขิต ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอบคุณพลังงานพิเศษในตัวของฉัน ขอบคุณ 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 ฉันอนุญาตให้ฉันเป็นคนที่โชคดีในเรื่องของความรัก ฉันอนุญาตให้เจอปาฏิหาริย์ในความรักแท้ ฉันอนุญาตให้พบเจอคู่ที่แสนดีและประเสริฐตรงตามที่ฉันปรารถนาทุกประการ เป็นคนรักที่มาส่งเสริมทางจิตวิญญาณ และพัฒนาจิตวิญญาณของกันและกันให้สูงขึ้น ทันทีที่เราได้พบเจอกัน เราจะจำกันได้ในทันที เราจะมีแรงดึงดูดต่อกันมหาศาล เขาเป็นคนชัดเจนมาก พูดความจริงกับฉันในทุกๆเรื่อง จริงจังและจริงใจกับฉันเสมอ เขาโสดสนิท เพราะเขาเกิดมาเพื่อรอเจอฉัน เพื่อสร้างครอบครัวไปกับฉัน เพื่อสร้างอนาคตครอบครัวไปกับฉัน เพื่อรักฉัน จูงมือกันไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกัน เราคือคู่รักที่เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันในทุกๆเรื่อง พูดคุยกันได้ในทุกๆเรื่อง เป็นที่ปรึกษาที่ดีซึ่งกันและกัน เป็นคำตอบทุกคำถามของกันและกัน ซื่อสัตย์ต่อกันทั้งต่อหน้าและลับหลัง ให้อภัยกันได้ในทุกๆเรื่อง อยู่ด้วยกันก็มีแต่เสียงหัวเราะให้กันเสมอ มีแต่ความสุข สนุกสนาน ร่าเริง สดใส เบิกบาน เราคือคนรัก คือเพื่อน เป็นครอบครัวที่อบอุ่น ซึ่งกันและกัน เราให้เกียรติซึ่งกันและกันเสมอ ครอบครัวของเราทั้งคู่ก็เข้ากันได้ดี ยิ่งเราอยู่ด้วยกัน เราก็ยิ่งรักกันมาก มากขึ้น ทุกวัน ทุกวัน ยิ่งเราอยู่ด้วยกัน เราก็มีแต่ความมั่งคั่ง ร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ ประสบความสำเร็จ ในทุกๆด้าน อย่างมีปาฏิหาริย์ เขาเป็นคนหน้าตาดี หุ่นดี ผิว สวย สะอาด สะอ้าน แต่งตัวดี กลิ่นกายหอม กลิ่นปากหอม ฟันขาว สวย สะอาด ผมสวย ดกดำ เซ็กซี่ มีเสน่ห์ ชอบออกกำลังกาย สุขภาพแข็งแรง ภูมิคุ้มกันสุดยอด และดีเยี่ยม พูดจาดี มีเสน่ห์ อารมณ์ดี สนุกสนาน จิตใจดี มีศีลธรรม มีความรับผิดชอบ รักครอบครัว เป็นคนรักเดียวใจเดียว เป็นคนมีไฟ มีพลัง เป็นคนเข้มแข็ง และอ่อนโยน เป็นคนน่ารัก และขี้อ้อน เป็นคนโรแมนติก และอบอุ่น เป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย เอาใจใส่ และใส่ใจในทุกๆเรื่อง เขาเป็นคนเก่ง ฉลาด มีสติ มีปัญญา และเป็นคนขยัน เราเป็นคู่รักที่มีศีลเสมอกัน เราเป็นคู่รักที่เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณที่สูงส่ง เป็นคู่รักที่จักรวาลประทานพรให้เรามาครองคู่กัน ขอบคุณคนรักที่แสนดี ขอบคุณคนรักที่สุดแสนจะประเสริฐของฉัน ขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ขอบคุณที่มามอบความรักและความสุขให้กับฉัน ฉันเชื่อในปาฏิหาริย์จากรักแท้ และฉันเชื่อในจักรวาล ฉันเชื่อพลังงานในตัวของฉัน ปาฏิหาริย์จากรักแท้ ได้เกิดขึ้นกับฉันแล้ว จักรวาลเปิดทาง ให้เรามาพบเจอกันแล้ว จักรวาลก็เปิดทาง ให้เราได้คบกัน ได้ครองคู่กัน ได้รักกันแล้ว ขอบคุณ จักรวาล ขอบคุณ ปาฏิหาริย์ ขอบคุณ โชคชะตา ขอบคุณ พรหมลิขิต ขอบคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอบคุณ พลังงานพิเศษในตัวของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ